ในวันที่พ่อของผมจากโลกนี้ไปครอบครัวภรรยาของผมหัวเราะเยาะผมต่อหน้าคนทั้งงาน พวกเขาเรียกผมว่าลูกคนจน และบอกว่าพ่อผมตายไปโดยไม่เหลืออะไร แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าซองเอกสารในมือทนายความกำลังจะทำให้ทั้งห้องเงียบงัน และเปลี่ยนคนที่พวกเขาดูถูก ให้กลายเป็นคนที่ไม่มีใครกล้าสบตาอีกต่อไป ผมยืนอยู่หน้ารูปถ่ายขาวดำของพ่อมือสั่นเล็กน้อยขณะถือดอกลิลลี่สีขาวดอกไม้กลิ่นอ่อนลอยปะปนกับกลิ่นธูปในห้องพิธีศพเสียงสะอื้นเบาๆดังเป็นระยะ แต่สำหรับผมโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนตั้งแต่เมื่อคืนที่หมอโทรมาบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับพ่อของผมจากไปอย่างเงียบงันเหมือนกับวิธีที่เขาใช้ชีวิตมาตลอดทั้งชีวิตไม่มีข่าวไม่มีชื่อเสียงไม่มีใครพูดถึงความสำเร็จใดๆเขาเป็นแค่ชายชราธรรมดาคนหนึ่งในสายตาของคนอื่นแต่สำหรับผมเขาคือทุกอย่างผมจำได้ดีตอนเด็กๆบ้านเราเล็กมากหลังคารั่วในหน้าฝนพ่อจะเอากะละมังมารองน้ำทั้งคืนแทนที่จะบ่นเขากลับหัวเราะแล้วพูดว่าฟังสิเสียงฝนมันเหมือนดนตรีเลยนะผมยิ้มทั้งน้ำตาเมื่อคิดถึงคำพูดนั้นแต่เสียงหัวเราะเยาะเย้ยจากด้านหลังดึงผมกลับมาสู่ความจริงอันโหดร้ายนี่หรืองานศพพ่อเธอเสียงนั้นไม่ดังแต่ชัดเจนพอจะทำให้ผมกำมือแน่นผมหันไปมองและเห็นแม่ยายของผมยืนกระซิบกับญาติญาติของภรรยาเธอสวมชุดดำราคาแพงกระเป๋าแบรนด์เนมวางอยู่ข้างเก้าอี้ดวงตาเต็มไปด้วยการดูถูกที่ไม่เคยพยายามปิดบังฉันนึกว่าจะจัดดีกว่านี้นะก็คนจนจะเอาอะไรนักหนาลูกเขยบ้านเราช่างน่าสงสารจริงๆคำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดเล่มเล็กๆที่ค่อยๆกรีดหัวใจผมทีละนิดผมหันไปมองภรรยาของผมเธอยืนอยู่ไม่ไกลนักมือจับกระเป๋าแน่นสีหน้าอึดอัดแต่เธอไม่พูดอะไรไม่แม้แต่จะมองตาผมความเงียบของเธอเจ็บยิ่งกว่าคำดูถูกใดๆพิธีเริ่มต้นขึ้นพระสวดมนต์เสียงสวดก้องกังวานไปทั่วห้องแต่ผมแทบไม่ได้ยินอะไรนอกจากเสียงในหัวที่ถามตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าพ่อผมดูแลพ่อดีพอหรือยังหลังพิธีสวดญาติและแขกเริ่มทยอยเข้ามาแสดงความเสียใจบางคนจริงใจบางคนมาเพราะมารยาทและบางคนมาเพื่อดูถูกลุงของภรรยาเดินเข้ามาหาผมเขามองชุดสูทเก่าของผมตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนจะยิ้มมุมปากพ่อเธอทิ้งอะไรไว้บ้างล่ะบ้านรถหรือหนี้คนรอบข้างหัวเราะเบาๆผมสูดลมหายใจลึกก่อนจะตอบเสียงเรียบพ่อทิ้งผมไว้ครับแค่นั้นก็พอแล้วเสียงหัวเราะดังขึ้นกว่าเดิมเหมือนคำตอบของผมเป็นเรื่องตลกที่สุดในงานศพแม่ยายส่ายหัวก่อนจะพูดเสียงดังพอให้หลายคนได้ยินเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าแต่งงานกับคนแบบนี้มันไม่มีอนาคตภรรยาของผมเม้มริมฝีปากเธอหลบสายตาผมอีกครั้งผมอยากตะโกนอยากถามเธอว่านี่คือครอบครัวที่เธอเลือกใช่ไหมแต่ผมทำได้แค่ยืนเงียบๆพ่อเคยสอนผมว่าความเงียบบางครั้งดังกว่าการโต้เถียงผมเลือกที่จะเงียบหลังจากพิธีศพจบลงทนายความคนหนึ่งในชุดสูทสีเทาเดินเข้ามาเขาแนะนำตัวอย่างสุภาพผมเป็นทนายของคุณพ่อคุณครับแม่ยายของผมหัวเราะออกมาแทบจะทันที ทนาย เขามีอะไรให้จัดการด้วยหรือ ทนายไม่ตอบเขาเพียงแค่ยิ้มเล็กน้อยแล้วหันมาทางผม คุณพ่อฝากให้ผมแจ้งว่า จะมีการอ่านพินัยกรรมในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับคำว่าพินัยกรรมทำให้หลายคนชะงัก แต่เสียงหัวเราะก็ตามมาอย่างรวดเร็ว จะอ่านอะไรล่ะ บัญชีหนี้หรือเปล่า เสียค่าอ่านพินัยกรรมไม่คุ้มหรอกนะ ผมไม่พูดอะไร แต่ในใจผมได้ยินเสียงพ่อชัดเจนราวกับเขายืนอยู่ข้างๆ อย่าโกรธลูกทุกอย่างจะชัดเจนในเวลาที่เหมาะสม คืนนั้นหลังจากแขกกลับไปหมดผมนั่งอยู่คนเดียวหน้ารูปพ่อ น้ำตาที่ผมกลั้นไว้ทั้งวันไหลออกมาอย่างไม่อายใคร พ่อครับผมเหนื่อย ผมพยายามแล้วแต่ผมไม่เคยดีพอสำหรับพวกเขาเลย ผมวางมือบนกรอบรูปเย็นเฉียบ และในความเงียบงันนั้นผมรู้สึกเหมือนพ่อกำลังมองผมอยู่ ไม่ด้วยสายตาดูถูก แต่ด้วยความภาคภูมิใจ ผมไม่รู้เลยว่า ไม่กี่วันหลังจากนั้น ทุกคำหัวเราะในงานศพ จะกลายเป็นความเงียบที่น่าอับอายที่สุดในชีวิตของพวกเขา และชื่อของพ่อ จะทำให้ทั้งครอบครัวภรรยาของผมไม่มีใครกล้าพูดดูถูกผมอีกเลย3 วันหลังจากงานศพผมกลับไปใช้ชีวิตตามปกติถ้ามันจะเรียกว่าปกติได้ บ้านที่เคยเงียบอยู่แล้วกลับเงียบยิ่งกว่าเดิมภรรยาของผมแทบไม่พูดอะไรกับผมนอกจากประโยคสั้นๆที่จำเป็นต้องพูด ฉันจะกลับบ้านแม่2-3 วันนะ เธอพูดโดยไม่มองหน้าผมขณะเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเดินทาง ผมพยักหน้า ตามสบาย ประตูปิดลงพร้อมเสียงดังแผ่วเบา แต่ในใจผมมันดังราวกับฟ้าผ่า ผมนั่งลงบนโซฟามองไปรอบบ้านบ้านหลังนี้ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้หรูแต่พ่อเคยมานั่งตรงนี้เคยบอกว่า บ้านไม่ต้องใหญ่แค่มีที่ให้ใจพักก็พอ ผมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเห็นข้อความในกลุ่มครอบครัวภรรยา พวกเขาไม่ได้ตั้งใจให้ผมอยู่ในกลุ่มนี้ แต่ลืมลบผมออก น่าสงสารจริงๆ ลูกเขยบ้านเรานี่ไม่มีอะไรติดตัวเลย ดีนะที่ลูกสาวเราไม่ต้องพึ่งเขา ผมอ่านทุกข้อความ ไม่ใช่เพราะอยากเจ็บ แต่เพราะอยากรู้ว่าผมต่ำต้อยในสายตาพวกเขาแค่ไหน คืนหนึ่งผมฝันถึงพ่อ ในฝันพ่อยืนอยู่ในชุดธรรมดาเหมือนเคยยิ้มอ่อนๆแล้วพูดว่า อดทนอีกนิดนะลูกความจริงไม่ต้องรีบมันจะเปิดเผยเอง ผมตื่นขึ้นมาพร้อมน้ำตา วันรุ่งขึ้นทนายโทรมาหาผม คุณพร้อมหรือยังครับสำหรับการอ่านพินัยกรรม อีก2 วันขอให้คุณมาที่สำนักงานพร้อมครอบครัวที่เกี่ยวข้อง ผมลังเลเล็กน้อย ครอบครัวที่เกี่ยวข้องหมายถึงครอบครัวภรรยาผมด้วยหรือครับ เขาหัวเราะเบาๆ ถ้าพวกเขาอยากมาก็มาได้ครับ แต่พินัยกรรมฉบับนี้ ผมบอกได้แค่ว่าคุณพ่อคุณคิดมาไกลมาก ผมวางสายใจเต้นแรงอย่างประหลาด ไม่ใช่เพราะหวังเงิน แต่เพราะผมอยากรู้ว่าพ่อทิ้งอะไรไว้ให้ผมกันแน่ วันอ่านพินัยกรรมมาถึงเร็วกว่าที่คิด ผมไปถึงสำนักงานทนายก่อนเวลาเสื้อสูทตัวเดิมที่ใส่ในงานศพรีดอย่างเรียบร้อยที่สุดเท่าที่ผมทำได้ ไม่นานประตูก็เปิดออก ครอบครัวภรรยาของผมเดินเข้ามาทีละคน แม่ยายอาลุงป้าทุกคนแต่งตัวภูมิฐานราวกับมางานสังคม ไม่ใช่มาฟังพินัยกรรมของชายที่พวกเขาดูถูก ภรรยาของผมเดินเข้ามาเป็นคนสุดท้าย สายตาเธอหลบผมอีกเช่นเคย แม่ยายมองไปรอบห้องก่อนจะพูดเสียงดัง สำนักงานทนายหรูดีนะฉันไม่คิดว่าพ่อของเธอ จะมีปัญญาจ้างที่แบบนี้ ลุงของเธอหัวเราะ หรือเอาเงินเก็บสุดท้ายมาจ่ายค่าทนาย ผมนั่งนิ่ง หัวใจผมเริ่มด้านชาเกินกว่าจะโกรธ ทนายเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มเอกสารหนาสีหน้าสงบนิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่มาวันนี้ ผมขอเริ่มอ่านพินัยกรรมของคุณพ่อของเขา เขาหยุดเล็กน้อยแล้วมองมาที่ผม สายตานั้นไม่ใช่สายตาสงสาร แต่เป็นสายตาที่เหมือนรู้ความลับบางอย่าง ก่อนจะเริ่มอ่านทนายพูดต่อ แต่ก่อนอื่นผมขอแจ้งว่านี่ไม่ใช่พินัยกรรมธรรมดา คุณผู้ล่วงลับได้ขอให้ผมอ่านบางส่วนต่อหน้าทุกคน เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง คงเป็นคำสั่งเสียธรรมดาแหละ อยากให้ลูกชายใช้ชีวิตดีๆอะไรแบบนั้น ทนายเปิดแฟ้ม แล้วอ่านออกเสียงชัดถ้อยชัดคำ ถึงลูกชายของพ่อ ห้องทั้งห้องเงียบลงทันที ถ้าวันหนึ่งลูกต้องนั่งฟังคนดูถูกลูก เพราะคิดว่าพ่อไม่มีอะไร ขอให้ลูกจำไว้นะ ความจนไม่ใช่ความอับอาย แต่การดูถูกคนอื่นต่างหากคือความยากจนของจิตใจ ผมกลืนน้ำลาย มือกำแน่นโดยไม่รู้ตัว แม่ยายขมวดคิ้ว อ่านอะไรยืดยาวแบบนี้ ทนายไม่สนใจ เขาอ่านต่อ พ่อรู้ดีว่าในวันที่พ่อจากไปจะมีคนหัวเราะ จะมีคนสบประมาท พ่อไม่ได้โกรธพวกเขา เพราะพ่อเข้าใจว่าพวกเขาไม่รู้จักพ่อเลย เสียงกระซิบเริ่มเงียบลง บางคนเริ่มขยับตัวอย่างอึดอัด ทนายหยุดอ่านแล้วเงยหน้าขึ้น และต่อจากนี้ คือส่วนที่หลายคนอาจไม่คาดคิด ผมรู้สึกเหมือนอากาศในห้องเริ่มหนักขึ้น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง ภรรยาของผมเงยหน้าขึ้นมองผมเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ในแววตานั้นมีบางอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่ความดูถูก แต่เป็นความลังเลและความกลัว ทนายปิดแฟ้มลงชั่วคราว ผมขอพักสั้นๆก่อนอ่านส่วนถัดไป เพื่อให้ทุกท่านเตรียมใจ แม่ยายหัวเราะแห้งๆ เตรียมใจอะไรนักหนาฉันไม่คิดว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นหรอก แต่ถึงอย่างนั้น เสียงหัวเราะของเธอในครั้งนี้ กลับสั่นเล็กน้อย โดยที่เธอเองก็ไม่รู้ตัว ผมนั่งนิ่ง ในหัวผมมีเพียงเสียงพ่อ ถึงเวลาหรือยังลูก และผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า วันที่ทุกคนคิดว่าผมต่ำต้อยที่สุด อาจเป็นวันที่พ่อกำลังยืนอยู่ข้างผม อย่างสง่างามที่สุด ห้องทั้งห้องเงียบงันหลังจากทนายพูดว่าให้เตรียมใจ ความเงียบนั้นไม่ใช่ความสงบ แต่เป็นความอึดอัดเหมือนทุกคนกำลังกลั้นหายใจรออะไรบางอย่างที่ไม่รู้ว่าจะเจ็บแค่ไหน แม่ยายขยับตัวบนเก้าอี้เธอพยายามทำท่าทางสบายๆ แต่ปลายนิ้วที่เคาะโต๊ะเบาๆบอกได้ชัดว่าเธอเริ่มไม่มั่นใจ ลุงของภรรยาผมเอียงตัวมากระซิบ อย่าไปคิดมากพ่อเขาคงไม่มีอะไรจริงๆ แต่ครั้งนี้เสียงกระซิบของเขาไม่ได้ฟังดูมั่นใจเหมือนก่อน ทนายเปิดแฟ้มอีกครั้ง เสียงกระดาษดังชัดเจนในห้องเงียบๆ ต่อจากนี้เป็นส่วนของทรัพย์สินและความตั้งใจของผู้ล่วงลับ ผมรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น ไม่ใช่เพราะอยากได้อะไร แต่เพราะผมกำลังจะได้รู้จักพ่อในมุมที่ผมอาจไม่เคยรู้มาก่อน ตลอดชีวิตของผม ทนายอ่านด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ผมเลือกใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่แสดงตัวไม่อวดความสำเร็จใดๆ แม่ยายหัวเราะเบาๆ ฟังดูเหมือนคนปลอบใจตัวเอง ทนายเงยหน้าขึ้นมองเธอ สายตานั้นสงบแต่เฉียบคม แล้วเขาก็อ่านต่อโดยไม่ตอบโต้ ผมทำงานด้านการลงทุนและอสังหาริมทรัพย์มานานกว่า 30 ปี ภายใต้นามบริษัทที่ไม่เปิดเผยตัวตน เสียงหัวเราะหายไปทันที ลุงของภรรยาผมชะงัก เดี๋ยวนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ ทนายหยิบเอกสารอีกชุดขึ้นมา บริษัทที่คุณผู้ล่วงลับถือหุ้นใหญ่มีทรัพย์สินในหลายรัฐ รวมถึงอาคารสำนักงานที่ดิน และหุ้นในบริษัทพลังงาน ภรรยาของผมเบิกตากว้าง มือเธอสั่นเล็กน้อย แม่ยายพูดเสียงแข็ง เป็นไปไม่ได้เขาแต่งตัวเหมือนคนธรรมดาใช้รถเก่าๆ ทนายพยักหน้า นั่นคือสิ่งที่เขาตั้งใจให้ทุกคนเห็นครับ ผมรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มหมุนช้าลง ภาพพ่อยืนซ่อมรั้วเอง พ่อกินข้าวกล่องธรรมดา พ่อบอกผมเสมอว่าอย่าใช้เงินเกินความจำเป็น ทั้งหมดนั้นไม่ใช่เพราะเขาไม่มี แต่เพราะเขาเลือก มูลค่าทรัพย์สินโดยประมาณ ทนายหยุดเล็กน้อยก่อนจะพูดต่อ มากกว่า200 ล้านดอลลาร์ เสียงเก้าอี้ขยับดังลั่น ใครบางคนเผลออุทานออกมาเบาๆ แม่ยายหน้าซีด ปากที่เคยพูดจาดูถูกบัดนี้ เปิดค้างโดยไม่มีเสียงใดออกมา ผมนั่งนิ่ง น้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะตัวเลข แต่เพราะผมเพิ่งเข้าใจว่าพ่อปกป้องผมมาตลอดชีวิต ทนายอ่านต่อ ทรัพย์สินทั้งหมดจะตกเป็นของลูกชายเพียงผู้เดียว ไม่มีการแบ่งให้บุคคลอื่นใด เสียงหายใจแรงดังขึ้นจากฝั่งครอบครัวภรรยา แม่ยายรีบพูด เดี๋ยวก่อนลูกสะใภ้ของเขาล่ะ ครอบครัวเราล่ะ ทนายเปิดหน้าเอกสารอีกหน้า คุณผู้ล่วงลับระบุไว้ชัดเจนครับ เขาอ่านช้าๆสำหรับผู้ที่เคยดูถูกเหยียดหยาม หรือหัวเราะเยาะลูกชายของผมในวันที่เขาอ่อนแอที่สุด ผมขอให้สิ่งเดียวที่พวกเขาได้รับคือบทเรียน ห้องเงียบสนิท ไม่มีใครกล้าหัวเราะอีก ผมหันไปมองภรรยาของผม เธอกำลังร้องไห้ ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะความละอาย ทนายพูดต่อ อย่างไรก็ตามคุณพ่อได้ตั้งกองทุนการกุศลไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้และให้ทุนการศึกษา ผมยิ้มทั้งน้ำตา นี่แหละพ่อของผม รวยแค่ไหนก็ไม่เคยลืมคนที่ลำบากกว่า แม่ยายพยายามตั้งสติ เธอเปลี่ยนน้ำเสียงทันที เราอาจเข้าใจผิดกันไปบ้างนะเรื่องในงานศพวันนั้น ผมมองเธอ เป็นครั้งแรกที่ผมสบตาเธอโดยไม่ก้มหน้า ทนายอ่านต่อโดยไม่สนใจคำพูดนั้น และมีเงื่อนไขหนึ่งข้อ ทุกคนเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน หากครอบครัวฝ่ายภรรยาพยายามเรียกร้องทรัพย์สิน หรือกดดันลูกชายของผมไม่ว่าทางใด ทรัพย์สินส่วนที่จัดไว้ให้ลูกสะใภ้จะถูกโอนไปยังองค์กรการกุศลทันที ภรรยาของผมหายใจสะดุด แม่ยายหันไปมองลูกสาวทันที ผมรู้สึกเหมือนพ่อกำลังยืนอยู่ข้างหลังผม ยิ้มอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อปกป้อง ทนายปิดแฟ้ม การอ่านพินัยกรรมยังไม่จบ ยังมีข้อความสุดท้ายที่คุณพ่อฝากถึงลูกชาย เขาหันมามองผมโดยตรง สายตาเต็มไปด้วยความเคารพ ผมกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรง และในวินาทีนั้น ผมรู้ดีว่า สิ่งที่กำลังจะถูกอ่านต่อไป ไม่ใช่แค่พินัยกรรม แต่มันคือเสียงของพ่อ ที่จะทำให้ทุกคนในห้องนี้ ไม่มีวันลืมว่าพวกเขาเคยดูถูกใคร ผิดคนแค่ไหน ห้องทั้งห้องเงียบจนผมได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ทนายหยิบเอกสารแผ่นสุดท้ายขึ้นมากระดาษแผ่นนั้นดูธรรมดา แต่สำหรับผมมันหนักยิ่งกว่าสิ่งใดที่เคยถือมาในชีวิต ข้อความสุดท้ายนี้ ทนายพูดช้าๆ คุณพ่อขอให้ผมอ่านให้ลูกชายฟังต่อหน้าทุกคน ผมพยักหน้า ลำคอผมแห้งผากแต่หัวใจกลับเต้นแรงอย่างมั่นคงเป็นครั้งแรกในชีวิต ทนายเริ่มอ่าน ถึงลูกชายของพ่อ ถ้าวันนี้ลูกกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางคนที่เคยดูถูกลูก พ่ออยากให้ลูกรู้ว่า พ่อไม่เคยเสียใจที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย น้ำตาผมไหลออกมาโดยไม่อายใคร ภาพวัยเด็กผุดขึ้นมาในหัว พ่อที่เดินไปส่งผมหน้าโรงเรียน รองเท้าเก่าของเขาขาดตรงส้น แต่มือที่จับมือผมไว้มั่นคงเสมอ พ่อสอนลูกให้ก้มหน้าไม่ใช่เพราะพ่ออยากให้ลูกต่ำ แต่เพราะพ่ออยากให้ลูกมองเห็นพื้น เพื่อจะได้ไม่เหยียบหัวใครโดยไม่รู้ตัว แม่ยายของผมนั่งนิ่ง ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาจากปากที่เคยคมกริบ ทนายอ่านต่อ เงินที่พ่อมีไม่เคยทำให้พ่อเป็นคนที่ดีกว่าใคร แต่การที่ลูกเติบโตมาโดยไม่ดูถูกใคร นั่นแหละคือความสำเร็จที่แท้จริงของพ่อ ผมยกมือปิดหน้า ไหล่สั่นอย่างควบคุมไม่อยู่ ภรรยาของผมหันมามองผม ครั้งนี้เธอไม่หลบตา น้ำตาเธอไหลลงมาอย่างเงียบๆ ถ้าลูกยังเลือกที่จะรักภรรยา พ่อไม่ห้าม แต่พ่ออยากให้ลูกรู้ว่า ลูกไม่จำเป็นต้องยอมถูกเหยียบเพื่อรักษาความรักใดๆ คำประโยคนั้น เหมือนมีใครบางคนปลดโซ่ตรวนที่ผมแบกมานานแสนนาน ทนายวางเอกสารลง การอ่านพินัยกรรมสิ้นสุดเพียงเท่านี้ครับ ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง แม่ยายลุกขึ้นช้าๆ เธอดูแก่ลงกว่าวันงานศพหลายปี ฉันขอโทษ คำพูดนั้นสั่น ไม่ใช่เพราะสำนึก แต่เพราะศักดิ์ศรีของเธอพังทลายลงแล้ว ผมลุกขึ้นยืน เป็นครั้งแรกที่ผมยืนตรง ไม่ก้มหน้า ไม่หลบตาใคร ผมไม่โกรธครับ ผมพูดเสียงเรียบ แต่ผมจะไม่ยอมให้พ่อของผม หรือชีวิตของผม ถูกดูถูกอีกต่อไป ลุงป้าญาติญาติของภรรยาหลีกเลี่ยงสายตาผม คนที่เคยหัวเราะ วันนี้ไม่มีใครกล้าพูดแม้แต่คำเดียว ภรรยาของผมเดินเข้ามาหยุดตรงหน้าผม ฉันขอโทษ เสียงเธอแตก วันที่คุณต้องการฉันที่สุด ฉันกลับเงียบ ผมมองเธอ มองคนที่ผมรัก และมองคนที่เคยปล่อยให้ผมยืนเดียวดาย ความเงียบของคุณ ผมพูดเบาๆ มันเจ็บกว่าคำดูถูกของพวกเขา เธอร้องไห้หนักขึ้น ขอฉันแก้ไขได้ไหม ผมไม่ตอบในทันที ผมคิดถึงพ่อ คำสอนของเขา ความเมตตาแต่ไม่ยอมให้ใครเหยียบ เราจะคุยกัน ผมพูดในที่สุด แต่ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว วันนั้นผมเดินออกจากสำนักงานทนาย แสงแดดข้างนอกสว่างจ้า เหมือนโลกใบใหม่กำลังรอผมอยู่ ไม่กี่เดือนต่อมา ผมย้ายออกจากบ้านหลังเดิม เริ่มต้นชีวิตใหม่ ผมไม่ฟุ่มเฟือย ไม่อวดรวย ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายเหมือนที่พ่อสอน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไป คือผมไม่ยอมให้ใครดูถูกผมอีก ผมตั้งกองทุนการศึกษาตามชื่อพ่อ ทุกครั้งที่เห็นเด็กคนหนึ่งได้รับโอกาส ผมรู้สึกเหมือนพ่อยังมีชีวิตอยู่ ส่วนครอบครัวภรรยา พวกเขาไม่เคยกล้าพูดจาดูถูกผมอีก คำขอโทษของพวกเขา มาช้าเกินไป แต่ก็เป็นบทเรียนที่พ่อเตรียมไว้ให้แล้ว คืนหนึ่งผมนั่งอยู่คนเดียว เปิดกล่องไม้เก่าที่พ่อเคยใช้ ข้างในมีจดหมายแผ่นเล็กๆ เขียนด้วยลายมือคุ้นตา ลูกชายของพ่อ ถ้าลูกอ่านจดหมายนี้ แสดงว่าลูกยืนได้ด้วยตัวเองแล้ว พ่อภูมิใจในตัวลูกเสมอ ผมยิ้มทั้งน้ำตา มองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วกระซิบเบาๆ พ่อครับผมไม่ก้มหน้าอีกแล้ว แต่ผมก็ไม่เหยียบใคร เหมือนที่พ่อสอน และในความเงียบของคืนนั้น ผมรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า พ่อกำลังยิ้มให้ผม อย่างภาคภูมิใจที่สุด